ก่อนนอนครับ นี่ ติวตำรา นี่เปิดเฉยๆ เปิดเฉยๆ เอาหมดไปแล้วหนึ่งเล่ม เอาเอาเอา
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห อือหือ เป็นไงลูกไอ้สือเล่มนี้ดีไหม โอเคใช่ไหมเล่มนี้ จะสำนักพิมพ์อะไร โอเคภาพใช้ได้ใช่ไหมชัดชัดเจนใช่ไหมภาพเนี่ย อ่า ไหนอีกาอีกา อีกาอยู่ไหน ถูกต้องนกแก้วถูกต้องรู้จักฟลามิงโก้ไหม
พอแล้ว
ฟลามิงโก้ รู้จักก็แปลกแล้วฟลามิงโก้ไม่รู้จักแล้ว อะไรคะ อะไรคะ โอ้พอแล้ววันนี้ มาแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้เก็บเก้าอี้เองด้วย <laughs>
อะไร
เอาไปเก็บเองลูก เออ
เอาก็เก็บไปเก็บไป
ไม่ครับเขาไม่เอาไปเก็บครับเขาเอาไปลากเล่นครับ นั่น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  ตกใจเลย
นะ
อย่าไปตีแม่
สายตาสายตาแบบ มันหักลูกมันหัก
<laughs> หนูต้องการพูดอะไรหนูต้องการสื่อสารอะไร ฮะ
อะไรแบบนี้
โอเคไหม โอเคทำไมโอเค เอาไปนั่งแล้วก็ขึ้นแล้วก็ออกมานี่ระวังนะแม่ <laughs> เอาลากไปไหนลากไปไหน ดึกแล้วดึกแล้ว
น้ำไม่ค่ะ
อ้าวอ้าวไปไหนแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว อืมหายาย อืม บ๊ายบาย บ๊ายบาย